สวัสดีครับผม ได้ยินเสียงชัดไหม ได้ยินเสียงชัดเจนไหมฮะ ก็มารบกวนเวลานะครับ ตอน กี่โมงว่าบ่ายสอง กำลังจะบ่ายสามฮะ กำลังจะบ่ายสามโมง มารบกวนเวลาของพี่ๆน้องๆ Indeem เรานะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ บอกด้วยว่าเสียงชัดไหม มีเรื่องจะเอามาเล่าให้ฟัง แล้วก็มีของอยากจะเอามาโชว์ให้ดูนิดนึงจ้ะ สวัสดีครับ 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 เพิ่งจะ แยกกับคุณโอมนะครับ แล้วก็แยกกับทาง พี่หมอ ฮะ สวัสดีทุกๆคนเลย สวัสดีมนุษย์เงินล้านของเราด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชัดครับ โอเค ขอบคุณครับ นะฮะ คือตอนนี้ไม่ได้ใช้เสียงดังนะฮะ กระซิบกระซิบเอา สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ มีของจะมาโชว์ให้ดูครับ ก็อย่างที่รู้กันนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยอีกไม่กี่วันนะครับ อีกนับแล้วก็ไม่ถึง 50 วันละ นะฮะ ตัว อะไรวะ silver นะฮะ ตำแหน่ง silver ก็จะยุติแล้วนะครับ ก็จะยุติเรียบร้อย จะไม่มีใครได้เป็นอีกแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น 40 กว่าวันนี้เกือบ 50 วันนี้ เอาให้เต็มที่นะครับ วิ่งกันให้สุดหัวใจนะ สวัสดีครับ ชัดเจนครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับผม ก็เผื่อใครได้มาดูย้อนหลังนะครับ ก็ เตรียมตัวดูให้ดีนะว่า ผมจะโชว์อะไรให้ดู ฮิฮิ คลิกลิ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เอ้ย เสียเวลานะฮะ <laughs> นั่งคุยอยู่คนเดียวไม่มีใครเล่นมุกกับกูเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ โชว์เลยไหม ให้ผมโชว์เลยไหม โชว์เลยแล้วกันเนาะ เนาะ โอเค ตำแหน่งแรกฮะ ตำแหน่งแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีรายได้สะสมถึง 15,000 บาทนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นไซส์ L แล้วมีรายได้สะสมถึง 8,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าข้อมูลผิดพลาดไปกรุณาสอบถามทางผู้แนะนำท่านอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้มาพอสมควรแล้ว นะ มา เราจะได้รับการ ประดับครับ ประดับเข็มนี้จ้า เข็มนี้นะฮะ 3 4 12 โชะ ตรึง มองเห็นไหมเอ่ย นี่คือเข็มประดับนะครับ เป็นเข็มเกียรติยศของตำแหน่ง star นะฮะ เตรียมตัวกันให้ดีเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากเดือนกรกฎาคมไปแล้ว จะมีงานนะฮะ มีงานประดับเข็มแบบนี้ทั่วประเทศเลย นะ อยากได้ไหม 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 เป็นสีทองนะฮะ สวยมาก สวยมากๆเลย ใครที่เป็นตำแหน่ง star นะครับ ใครที่เป็นตำแหน่ง star ก็จะได้รับเข็มตรงนี้ประดับไว้นะฮะ เป็นเข็มตำแหน่ง star ติดเสื้อไว้ได้เลยนะจ๊ะ ใครอยากได้มั่งใครอยากเอามั่ง star ก็ คู่ควรนะฮะคู่ควรเข็มน่ารักน่ารักนะครับของตำแหน่ง star และแน่นอนฮะ ในเมื่อโชว์เข็มของ star ไปแล้ว เข็มที่จะโชว์ต่อไป ก็จะเป็นเข็มที่ทุกคนลอยคอเอ้ยรอคอย <laughs> เล่นเล่นได้อีกนานนะฮะพวกแบบนี้ <laughs> โอเคพร้อมนะฮะโอ้ยดูดิแม่งงอกเด้งอยู่ตรงนี้ โอเคลงไปลงไปลูก จอนงอกแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> เอานะดูกันต่อนะ เข็มอันต่อมาฮะที่อยากจะโชว์นะครับ แท้แด จีดิง สวยชิบเป๋งเลยนะฮะเป็นเข็มของตำแหน่ง Silver นะฮะ Indeem Group ใครนะฮะที่ได้ขึ้นตำแหน่ง Silver ซึ่งจะสิ้นสุดการทำคุณสมบัติ Silver ภายใน สิ้นเดือนกรกฎาคมนี้แล้วนะฮะ ก็จะไม่มีโอกาสอีกแล้วนะครับเข็มนี้จำนวนจำกัดนะฮะเข็มนี้จำนวนจำกัดมากๆมีคนที่จะได้ประดับเข็มนี้ไม่กี่คนเท่านั้นในประเทศไทยฮะแล้วไม่ต้องมาถามหาไม่ต้องมาอุ้ยเนี่ยถ้าเกิดสมมุติผ่านไปเดือนสิงหากันยา อุ้ยเข็มแบบนี้เขาเอามาจากไหนกันเหรอไม่มีโอกาสแล้วนะครับ ฮะมันก็จะมากับเงินที่เปรียบเสมือนกับบำนาญที่เราจะได้กินกันไปตลอดชีวิตนั่นเองนะเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้พวกเรานะครับคว้าเข็มเนี่ยเข็มเกียรติยศเข็มเนี้ยไปให้ได้เลยนะฮะ โอ้โหมันสวยงามงามงด มันสวยมากๆเลย นะครับผลิตมาจากไทเทเนียมทองคำที่ขุดมาจากดวงจันทร์นะฮะมันจะเป็นสีเงินทุยกูพูดอะไรเนี่ย ฮะ <laughs> ก็เป็นเข็มประดับเกียรติยศสีเงินนะฮะอยากได้ไหมอยากได้นะ อ่ะโอเค เข็มแรกที่โชว์ไปเมื่อกี้นะครับก็คือเข็มของตำแหน่ง star นะฮะ เข็มที่2ที่โชว์ไปก็คือตำแหน่ง silver ซึ่งเข็ม star เนี่ยก็จะมีให้กับพวกเราคว้าได้อีกยาวๆครับสำหรับใครที่สมัครเข้ามาแล้วภายใน2เดือนแรกนะมีรายได้รวมถึง 15,000 หรือในไซส์ L มีรายได้รวมที่ 8,000 บาทนะครับก็จะได้เข็ม star ไปครอบครองนะฮะประดับเก๋ๆเท่ๆไปงานประชุมไปงานฟังก์ชันมันจะแบบ คุณเท่กว่าคนอื่นนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณเป็น star นะครับในเมืองไทยเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่คนนะที่จะได้โอกาสเป็น star เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ star ขออภัยที่ได้โอกาสเป็น silver นะฮะก็จะมีแค่ไม่กี่คนนะในเมืองไทย แล้วถ้าเกิดเพิ่งสมัครเข้ามาแล้วภายใน2เดือนดันได้คุณสมบัติของ star ด้วย แล้วก็ขึ้น silver ด้วยล่ะจะเป็นยังไง ฮะ สวยค่ะแต่เล็กไปนิดนึงเดี๋ยวผมเอาถาดให้เลยแล้วกันนะ <laughs> มึงจะเอาใหญ่ขนาดไหนเขาให้เอาประดับเสื้อ มึงจะเอาใหญ่เป็นเหรียญทองวิ่งมาราธอนเงี้ยหรอ อ่ะถ้าเกิดนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นตำแหน่ง star ด้วยแล้วก็ขึ้นมาเป็นตำแหน่ง silver ด้วยนะครับ เราจะได้รับการประดับเข็มนี้ค่ะ นี่ฮะ เป็นดาวสีเงินนะครับ ชื่อตำแหน่งนี้ชื่อว่า Silver Star นะครับ ตำแหน่ง Silver Star คือ ภายใน2เดือนคุณมีรายได้ที่ 15,000 หรือ 8,000 บาทนะฮะและได้รับคุณสมบัติเป็น Silver ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเข็มนี้จำนวนจำกัดเฉพาะคนที่เป็น Silver Star รับ2ตำแหน่งนี้ภายใน2เดือนที่สมัครเข้ามานะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยเลยนะครับ นะฮะโอ้โหมันสวยอะมันสวยมันคือสีของกล้องเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนสีที่ลูกตาผมเห็นตอนนี้นะแต่มันสวยมากๆครับ ประดับเข็ม star ว่าเก๋แล้วนะประดับเข็ม silver ว่าเท่แล้วนะฮะ ประดับเข็ม Silver Star ซึ่งมีจำนวนจำกัดแล้วก็ดูแพงแบบนี้เนี่ยนะฮะก็ แล้วแต่เลยนะครับนอกจากรายได้ที่จะเป็นตัวเงินที่เราจะได้เปรียบเสมือนกับบำนาญที่ได้กินไปตลอดชีวิตนะแล้วก็ยังจะได้รับอะไรอีกอะ โบนัสที่เข้ามาเป็น cycle แล้วก็ เก๋ๆเท่ๆยั่วๆนะจ๊ะสวยไหมสวยไหม Silver Star ก็จำนวนน้อยกว่า star ปกติ เพราะฉะนั้นเข็มนี้อยู่ในมือใครหรืออยู่บนเสื้อใครนะครับแน่นอนฮะเรามีภาษีในการสร้างทีมได้ดีกว่าหลายๆท่านแน่นอนนะสวยไหม ครับ ก็จะเป็นเข็มที่ไม่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับเป็นเข็มประดับปกติติดที่เนคไทของคุณผู้ชายนะครับหรือว่าติดที่ปกเสื้อติดที่ผ้าพันคอติดที่ชายเสื้อของคุณผู้หญิงอะไรก็ได้นะครับมันจะเก๋ๆเท่ๆสวยเลย นะฮะนี่คือที่ผมอยากจะเอามาให้ดูนะครับเป็น3เข็ม โอเคไหมพอ นะ <laughs> ตอนนี้นะฮะก็คว้ามาได้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง3เข็มนะครับ <laughs> ไม่ใช่ภายใน40กว่าวันที่เหลืออยู่นี่แหละนะครับเอามาให้ได้ขอ2เข็มเลยสวยทั้งคู่นะฮะ <laughs> อยากได้ไหมอยากได้ไหม ผมเชื่อว่าพี่ๆน้องๆทำได้ผมเชื่อว่าทุกๆคนทำได้ พี่เชื่อไหมว่าตัวพี่เองทำได้ ถ้าพี่ไม่เชื่อว่าตัวพี่เองทำได้พี่เชื่อผมนะ เพราะผมเชื่อว่าตัวพี่เองอะทำได้ ถ้าพี่ไม่เชื่อตัวของพี่เชื่อผมก็ได้ ออกไปลุยกันให้เต็มที่ครับ เมื่อกี้ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางคุณโอมกับทางพี่หมอแล้วก็ทีมของ Millionaire หลายท่านเลยนะครับก็เพิ่งจะแยกจากกันไปเมื่อกี้ข่าวดีที่เกิดขึ้นกับ Indeem หลังจากกรกฎาคมมีอีกมากมายมหาศาลครับ มีเยอะมากๆ มีเรื่องทริปท่องเที่ยวต่างประเทศที่ Exclusive มากมีเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่พี่ๆน้องๆจะได้พบเจอมีเรื่องของความรู้มีเรื่องของทักษะมีเรื่องของ การส่งต่อทักษะต่างๆนานาเยอะมากๆมีเรื่องของงานแคมป์มีเรื่องโอเยอะ นะฮะแล้วตอนนี้ข่าวดีก็คือเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการปลดล็อกนะฮะทำให้เราใช้ชีวิตได้ ค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เราได้พบเจอกันได้ง่ายขึ้นนะก็จะได้ไปกอดกันทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่ง เชื่อนะเชื่อนะ วันนี้ก็เอามาให้ดูครับว่าหลังจากเดือนกรกฎาคมที่ทุกคนนะฮะวิ่งกันเต็มที่ทำงานกันอย่างเต็มที่ทำงานกันอย่างบ้าคลั่งนอกจากมีรายได้ไซเคิล เดือนละสัปดาห์ละกันสัปดาห์ละหมื่น 20,000 30,000 40,000บางคนสัปดาห์เป็นแสนนะฮะที่ได้จาก Indeem ไปนะก็มันยังมีความภาคภูมิใจที่ ไม่รู้สิสำหรับผมเนี่ย มันเป็นเรื่องของสัญลักษณ์ ครับ การพูดถึงว่าผมได้เป็นตำแหน่ง silver มันก็เป็นการพูดถึงแต่สำหรับผมเนี่ยมันเป็นเชิงสัญลักษณ์ด้วยนะการได้ประดับเข็มนะครับการได้ประดับเข็มไว้บนตัวเรานั่นคือเชิงสัญลักษณ์ที่จะทำให้หลายๆคนที่ได้เห็นเขาได้รับแรงบันดาลใจจากตัวเรานะ ผู้นำของเขา upline ของเขา ผู้แนะนำของเขา คือคนที่มีเข็ม silver อยู่บนหน้าอก มีเข็ม silver ติดอยู่ที่เสื้อเรามีเข็มของ star นะฮะ มีเข็มของ star อยู่บนเสื้อเราหรือมีเข็มของ Silver Star อยู่บนเสื้อเรา ความหมายมันชัดเจนครับในเชิงของสัญลักษณ์เนี่ย เขาเห็นแล้วเขาก็อยากจะเป็นเหมือนแบบเดียวกันกับเรา โอเคไหมเพราะฉะนั้นมันจึงสำคัญนะครับมันจึงสำคัญมากๆที่พี่ๆน้องๆจะได้รับการประดับเข็มพี่ๆน้องๆจะได้รับการเชิดชูเกียรตินะฮะให้สมกับที่เราพยายามให้สมกับที่ เราต่อสู้ฟันฝ่ามานะครับนอกจากเงินมากมายมหาศาลที่ได้กันอยู่แล้วเนี่ยนะจ๊ะก็ยังเป็นอีกหนึ่ง ความสำเร็จนะครับอีกหนึ่งสัญลักษณ์ความสำเร็จที่ทุกคนจะต้องได้รับด้วยเช่นกัน อยากได้ใช่ไหม ลุยครับใครที่ได้แล้วนะฮะใครที่คว้าตำแหน่งนี้มาได้แล้วนะอย่านิ่งนอนใจนะครับพาทีมตัวเองมาประดับเข็มพร้อมๆกับตัวเองนะ มันจะกรี๊ดมากเลยถ้าเกิดสมมุติว่าในวันที่ตัวเองอ่ะขึ้นไปประดับเข็ม แล้วมีทีมงานตัวเองขึ้นไปด้วยเป็น10 10คนน่ะ ทีมงานของเราเองทั้งซ้ายทั้งขวาของเราอ่ะได้รับการประดับเข็มในเวทีเดียวกันน่ะ ซึ่งในประเทศไทยจะไม่มีอีกแล้วอ่ะ คิดดูแล้วกันครับว่าภาพในวันนั้นน่ะมันจะขนาดไหน มันจะยอดเยี่ยมขนาดไหนนึกออกไหม วันนี้เราได้แล้ววันนี้เราคว้ามาสำเร็จแล้วส่งมันต่อครับส่งความสามารถนี้ต่อส่งประสบการณ์นี้ต่อทำให้คนเป็น silver ให้ได้มากที่สุด นะฮะทำให้บนเวทีมีทีมงานเราให้ได้มากที่สุด ผมเชื่อว่าพี่ๆทำได้ ผมเชื่อว่าพี่ๆทำได้จริงๆสำหรับใครนะครับที่เข้ามาดู ถึงตรงนี้นะฮะอยากจะให้ย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะเมื่อกี้ผมโชว์เข็มไป3เข็มนะครับเป็นเข็มเกียรติยศที่ทุกคนจะได้รับหากขึ้นตำแหน่ง Star Silver หรือ Silver Star นะฮะเพราะฉะนั้น ย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งให้เป็นแรงบันดาลใจส่งคลิปนี้แชร์ไลฟ์นี้ออกไปให้ทีมงานตัวเองได้ดูกันนะครับ นี่เป็นการเปิดตัวเข็มให้ดูเป็นที่แรกในเมืองไทยนะฮะไปบี้คุณโอมมาเมื่อกี้ <laughs> ก็เลยได้มาด้วยนะฮะ นะ โอเคป่ะ บอกให้ผู้มุ่งหวังคอยก่อนคุณยศมาครับ <laughs> กลับไปหาผู้มุ่งหวังได้แล้วนะฮะยศไปแล้วนะก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับอย่าเพิ่งพักครับผมรู้ว่าพี่เหนื่อยผมรู้ว่าตอนนี้พี่ใช้พลังเงินมาสุดชีวิตละแต่อย่าเพิ่งพักครับพี่ใช้มันต่ออีก40กว่าวันอดตายได้โอเคนะครับเพราะฉะนั้นลุยมันต่อไปพวกผมเป็นพลังให้นะฮะไม่ต้องห่วงครับทุกคนมีโอกาสได้เจอผมแน่นอนผมจะไปกอดพี่ๆทุกคนในพื้นที่ของพี่เลยนะครับตอนนี้ก็หลายๆอย่างเริ่มปลดล็อกละนะ โอเคพาทีมมา silver เยอะๆขึ้นเวทีเดียวกันประดับเข็มด้วยกันอยู่ข้างๆเราอย่าขึ้นไปบนเวทีนั้นด้วยตัวคนเดียวมันเหงา มันจะแบบเขินๆนะนึกออกว่ามันจะเขินๆนะไม่มีทีมกูเลย มีกูคนเดียวเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคนะครับโอ้ยเข้ามากันเต็มเลยนะฮะก็แวะมานะครับแวะมา ส่งต่อภาพสวยๆงามๆเกี่ยวกับเข็มให้นะโอเคถ้างั้นผมขออนุญาตไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับที่วันที่27นะครับที่ภาคอีสานจังหวัดอะไรนะฮะวันที่27ร้อยเอ็ดนะฮะเตรียมพบกับทางพี่หมอให้ได้ ผมนั่งเรียนตลอดเวลาตอนที่พี่หมอสอนสุดยอดมากๆขนาดตัวผมเองมีรายได้20กว่าล้านแล้วนะผมได้ไอเดียใหม่ๆที่จะสร้างเงินหลักร้อยล้านได้จากสิ่งที่ได้เรียนกับพี่หมออีกเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันที่27นะฮะที่จะถึงนี้ที่ภาคอีสานที่101แล้วก็วันที่4นะครับที่ภูเก็ตนะครับไปกันให้ได้นะฮะไปกันให้ได้ที่ภูเก็ตแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่กรุงเทพเนี่ยเก็บรอบเก็บตกนะครับอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะเป็นการรวมตัวของ millionaire ทั่วประเทศ นะฮะ millionaire ทั่วประเทศเตรียมตัวนะครับวันที่ประมาณวันที่ 8ประมาณวันที่18กรกฎาคมนะครับเตรียมตัวให้ดีเราต้องเดินทางเข้ากรุงเทพกันนะเพื่อไปเป็นหลักฐานความสำเร็จแล้วก็เข้าไปในคอร์สของพี่หมอกันโอเคไหมก็ถือว่าเอาตรงนี้บอกประกาศไว้คร่าวๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวรอคุณโอมประกาศอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้ทุกสิ่งที่ตัวเองต้องการมีสุขภาพที่ยอดเยี่ยมและทำให้ครอบครัวไม่เดือดร้อนนะครับ สำหรับวันนี้ยศจันทนาเสวีขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีสวีดัสบ๊ายบายสำเร็จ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